ขีปนาวุธ ASF 1คือหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศของกองทัพสมัยใหม่ ASF 1เป็นขีปนาวุธนำวิถีที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำในระยะไกลขีปนาวุธชนิดนี้มีระบบนำวิถีที่ทันสมัยรวมถึงการควบคุมแบบอัตโนมัติขั้นสูงทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง ปนปนาวุธ ASF 1ใช้เทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบ2จังหวะซึ่งช่วยให้สามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีพลังการทำลายล้างสู AS F, ง ASF 1ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มทั้งจากภาคพื้นดินเรือรบหรือเครื่องบินรบซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทางยุทธวิธีอย่างมาก ASF 1มีระยะทำการที่สามารถปรับได้ตามชนิดของหัวรบและระบบนำวิถี โดยทั่วไปสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะมากกว่า300กิโลเมตรระบบเรดาร์ของ ASF 1ถูกพัฒนาให้สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ASF 1ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงขั้นสูงทําให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน เทคโนโลยีในการสร้างขีปนาวุธ ASF1 มีส่วนผสมของนวัตกรรมด้านวัสดุศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความทนทานและลดการสึกหรอในการใช้งานระยะยาวตัวรบของ ASF1 สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแรงระเบิดสูง จับจบกรอบเพื่อใช้ทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนาะการพัฒนาขีปนาวุธ ASF1 ยังเน้นความสามารถในการเจาะระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามรวมถึงการปรับตัวเข้าสู่สงครามสมัยใหม่ที่ต้องใช้ความเร็วความแม่นยำและความคล่องตัวในระดับสูง ASF1 คือเป็นขีปนาวุธที่ตอบโจทย์ในด้านการป้องกันประเทศลุคดิจิทันที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อรองรับการรบแบบไฮบริด ในแง่ขอองค์การใช้งาน ASF 1ได้ผ่านการทดสอบหลากหลายสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศรุนแรงพื้นที่เทะเลทรายภูเขาหรือบริเวณชายฝั่ง ASF 1สามารถเข้าถึงเป้าหมายที่ซ่อนอยู่หลังภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำโดยใช้ระบบตรวจจับความร้